สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ หวังว่าพี่น้องคงจะสบายดีนะจ้า ตื่นมาเช้านี้อากาศสดชื่นคักจ้า มื้อวานตอนแลงๆ ฝนตกนะจ้า อากาศก็สดชื่น ดอกไม้ก็เบ่งบานรับฝนนะจ้า ได้ถืกฝนแหน่นิดนึง อยู่ก็สิตื่นประมาณ 8 โมงนะจ้า ก็สิมาทำความสะอาดหลังบ้าน เพราะว่าตรงระเบียงบ้านตรงนี้ที่เฮานั่งนะจ้า เขาจะบ่มีหลังคาเนาะ เวลาฝนตกลมมาหยังก็เปียกหมด อยู่ก็สิมาทำความสะอาด แล้วก็เอาเบาะมาไว้คือเก่าจ้า มื้อนี้ก็สิอากาศดีคักคือเก่าล่ะจ้า ลูกๆ ก็นอนบ่ทันตื่นกันนะจ้า มื้อคืนพี่ก้าวมีหมู่มานอนนำนะจ้า ก็เป็นหมู่ในห้องเรียนโรงเรียนเดียวกันนะจ้า ตรงนี้อยู่สิเป็นต้นกระบองเพชรนะจ้า เป็นต้นไม้ของคุณสามี คุณสามีมักปลูกต้นกระบองเพชรนะจ้า ส่วนอยู่มักปลูกผักที่อิหยังที่มันสามารถกินได้ล่ะจ้า ดอกไม้อยู่ก็บ่ค่อยอินเท่าใดนะจ้า อยู่ก็ย่างมาสวน ลงมาสวนมาสำรวจผักนะจ้า อยู่ว่าสิเฮ็ดข้าวผัดให้กับลูกๆ นะจ้า เป็นข้าวผัดไข่ธรรมดา อยู่ว่าสิมาเก็บเอาใบโคราบีนะจ้า ตอนนี้เขากำลังใบอ่อนๆ กำลังงามนะจ้า ใบโคราบีนี่ก็สิคล้ายๆ กับใบคะน้า ผักคะน้าบ้านเฮานะจ้า นี่จ้า ต้นโคราบีกำลังจะลงหัวพอดีนะจ้า ก็สิเก็บไปต้นละใบสองใบนะจ้า หมู่ที่มานอนนำน้องก้าวนั่นก็เป็นฝรั่งนะจ้า บ่แม่นคนไทย หมู่อยู่ในห้อง เพิ่นเรียนนำกันมาตั้งแต่ชั้นประถมนะจ้า พอขึ้นมัธยมก็ได้มาอยู่ห้องนำกัน คนนี้ล่ะจ้าที่อยู่เคยเว้าให้ฟังว่าน้องก้าวไปสอนการบ้าน แม่เพิ่นโทรมาบอกย่าให้น้องก้าวไปซอยไปสอนการบ้านตั้งแต่เทอมที่แล้วนะจ้า อยู่ก็สิมาเฮ็ดข้าวผัดไข่เนาะจ้า อันดับแรกก็สิเจียวกระเทียม แล้วก็เอาไข่ลงไป แล้วก็ขยี้ขยี้แบบนี้เนาะจ้า หลังจากนั้นก็สิเอาข้าวลงไปผัด แล้วก็ใส่ใบหัวโคราบีที่เราล้างแล้วก็หั่นไว้นะคะทุกคน อยู่ก็จะเพิ่มแครอท หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊ว น้ำตาลนิดนึง ซอสเห็ดหอม พริกไทยนะคะทุกคน ก็คิดว่าเฮ็ดง่ายๆ เด็กน้อยฝรั่งก็สิคงจะกินได้เนาะจ้า เพราะว่าปกติอยู่ก็สิเฮ็ดเป็นกับข้าวเผ็ดๆ เนาะจ้า เฮ็ดแล้วลูกๆ ก็พากันตื่นมา มากิน นั่งกินอยู่หลังบ้านเนาะจ้า ฝรั่งน้อยก็ติดอ้ายค่ะ คันมีหมู่มานำ เฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังให้ลูกแล้ว อยู่ก็สิไปอาบน้ำล้างหน้าเนาะจ้า ขั้นตอนแรก อยู่ก็สิทำความสะอาดผิวด้วยเจลล้างหน้าของ The Best นะคะ ตัวนี้จะซ่อยลดสิว สิวผด สิวอักเสบ หน้าติดสารมาก็ใช้ได้นะจ้า ซ่อยกระชับรูขุมขนนะจ้า ล้างแล้วหน้านุ่มชุ่มชื้น ผิวไม่แห้งตึง ไผบ่เป็นสิวก็ใช้ได้จ้า สนใจก็ทักข้อความเพจอยู่ หรือตามลิงก์เพจหลักที่อยู่ให้ลิงก์ไว้เนาะจ้า อาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็พาจินกับกายาไปย่างเนาะจ้า ฝรั่งน้อยนางก็ทรงดีดาละจ้า อยากไปย่าง ย่างมาได้ครึ่งทางก็ต้องพักแวะกินขนมจ้าพี่น้อง ทุกเทื่อที่ไปย่างกันอยู่ก็สิพกน้ำพกขนมไปนำนะจ้า อากาศก็ดีคักจ้า ลมวอยวอย มองไปทางไหนก็เห็นแต่วิวทิวทัศน์ภูเขานะจ้า ฝรั่งน้อยก็กินอ่างหน้าจินกับกายาดีดี มื้อนี้ก็ย่างบ่ดนจ้าพี่น้อง เพราะว่าหลังจากเดินแล้วเฮาก็สิพาฝรั่งน้อยไปซุปเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของไว้นะจ้า มองไปทางไหนก็มีแต่ป่า มีแต่ภูแต่เขานะจ้าพี่น้อง ดอกกุหลาบก็สวยงามนะจ้า นี่เป็นบ้านคนอื่นนะจ้า บ่แม่นหน้าบ้านอยู่ ดอกไม้กำลังเบ่งบานสดชื่นคักจ้า มาถึงบ้านก็เอาจินกับกายาไปไว้ในบ้านเนาะจ้า อยู่กับฝรั่งน้อยก็สิพากันไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ้า ที่เห็นอยู่ในถุงนั่นก็คือขวดเปล่านะจ้า เฮาก็สิเอาไปหยอดตู้ไปขายคืนเนาะจ้า อยู่ว่าสิไปซูเปอร์มาร์เก็ต สิไปหาเบิ่งผักพวกกะหล่ำปี พวกแครอทเนาะจ้า เพราะว่าอยู่สิเอามาเฮ็ดปอเปี๊ยะ มื้ออื่นแม่ย่าสิมากินข้าวนำเนาะจ้า เราก็จะไปด้วยรถเปิดประทุนไฮโซโก้หรูของเฮาล่ะจ้าพี่น้อง ขวดนั่นอยู่ก็สิเอาไว้ข้างหลัง แต่เบิ่งทรงคือสิบ่รอด อยู่ก็เลยเอาไปยัดไว้ข้างในตรงที่ฝรั่งน้อยนั่งอยู่นะจ้า เมื่อรถพร้อมแล้วคนก็พร้อม เฮาก็ออกเดินทางไปได้จ้า ก็เป็นวันธรรมดาชิลๆ กันนะคะทุกคน อยู่บ่ต้องเร่งรีบ บ่ต้องจำกัดเวลานะจ้า ถ้าเกิดคุณสามีอยู่นี่ แกก็สิไปย่างหมา ไปฟิตเนส ไปโน่นไปนี่ ฟิกเวลาไว้เลยนะจ้า แต่เวลาอยู่กับลูกๆ อยู่ก็สิแบบสบายๆ แบบนี้นะจ้า กินข้าวก็สิบ่ายๆ จนว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วนะจ้า มื้อนี้คนก็บ่ค่อยหลายจ้า อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ต อยู่ก็สิซื้อ ว่าสิซื้อของโน่นนี่นั่นนิดๆ หน่อยๆ เห็นหยังก็อยากได้ คือจั่งสิขาด คือจั่งสิเหลืออยู่จั่งซี้แหมจ้า คือจั่งสิขาดหลายกว่าเหลือละจ้า อยู่ว่าอยู่ พอซื้อของเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาบ้าน เห็นพี่ก้าว พี่ก้าวบอกว่าจะไปแมคโดนัลด์ ไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์กับหมู่เพิ่นว่าซั่นจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ เมื่อกี้อยู่พาฝรั่งน้อยไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เฮาสิมารีวิวให้เบิ่งว่าได้หยังแน่นะจ๊ะพี่น้อง อยู่จ่ายไป 60 กว่ายูโรนะคะทุกคน ตอนแรก 80 ยูโร มาที่นี่อยู่มีสติกเกอร์ 20% ก็ได้จ่ายแค่ประมาณ 60 ยูโร เดี๋ยวเฮาสิมารีวิวให้เบิ่งนะจ๊ะว่าได้หยังแน่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นถุงช้อปปิ้งนะคะทุกคน เวลาไปซื้อของอยู่ก็สิเอากระเป๋าเอาถุงแบบนี้แหละจ้ะไป เพราะว่าอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาบ่มีถุงให้ฟรีนะจ๊ะ ถ้าเฮาบ่มีถุงเฮาก็สามารถซื้ออยู่ตรงเคาน์เตอร์เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมารีวิวกันว่าได้อะไรบ้างนะคะทุกคน อันแรกเป็นขนมปัง ขนมปังนมของลูกๆ นะคะทุกคน แล้วก็ได้กะหล่ำปี กะหล่ำปีอยู่ที่ 1.31 ยูโร อยู่จะขึ้นเงินไทยเป็นข้างล่าง ตรงข้างล่างนะคะ ขึ้นราคาเงินไทยให้ว่าประมาณกี่บาทเนาะ แล้วก็ เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็เป็นนม นมอันนี้ที่ยูเอาขวดไปคืนนะจ๊ะเมื่อกี้ ยูใช้ขวดแก้วแบบนี้เวลาหมดก็เอาไปคืนขวดได้จ้ะ แล้วก็เป็นขนมปัง Toastbrot นะคะ อันนี้ที่ยูไปซื้อนี่คือวันศุกร์ วันนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์สำหรับสามมื้อสามคนแม่ลูกนะจ๊ะ เพราะว่าคุณพ่อบ้านบ่อยู่นะจ๊ะ แล้วก็ข้าวนะจ๊ะ ยูได้ข้าว Jasmine Rice นะคะทุกคน เพราะว่าข้าวสวยยูบ่ยังนะจ๊ะ ยูบ่ทันอยากไปร้านเอเชียนจ้ะพี่น้อง อากาศมันร้อน แล้วก็เป็นแป้งสำหรับทำเค้กทำขนมนะคะ แล้วก็อะไรอีก ป๊อปคอร์นไว้ถ่าให้ฝรั่งน้อยกับพี่กาวเฮ็ดตอนกลางคืนนะจ๊ะ เวลาเบิ่งทีวี แล้วก็จะได้ขาหมู ขาหมูอยู่ที่ 5.69 ยูโรต่อหนึ่งขานะคะทุกคน ยูว่ายูกลับมาช้าเพื่อน้องกาวกับฝรั่งน้อยหิวข้าวก็เลยซื้อขาหมูมา พอมาฮอดบ้านพี่กาวมันไปอันซื้อแฮมเบอร์เกอร์อยู่อันแมคโดนัลด์แล้วจ้ะ แล้วก็ได้นมเปรี้ยวให้กับเด็กๆนะคะทุกคน ได้ไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ M 4.29 ยูโร หกฟองนะ โอ้ย 10 ฟองจ้ะพี่น้อง ฟองพี่ฟองถือแน่ว่าคอยช่วงนี้ยูบ่ค่อยได้รีวิวอันของที่ไปซื้อมาพอปานใดแล้วจ้ะ แล้วก็ยูได้ตัวนี้พี่น้อง ถั่ว ยูลงวิดีโอที่เฮ็ดปลูกถั่วไปแล้ว มื้อนี้ยูก็สิปลูกถั่วอีก เพราะว่าถั่วมันบ่ขึ้น คุณพ่อบ้านเอาถั่วเก่าของปีที่แล้ว เมล็ดพันธุ์ของปีที่แล้วมาให้ยูปลูกไว้จ้ะพี่น้อง ที่เฮ็ดวิดีโอนั้นปลูกฮ้อนๆ แดดฮ้อนๆนะ บ่ขึ้นจักเม็ดเลยล่ะจ้ะ แล้วก็ได้วุ้นเส้น นมเขียวฝรั่งน้อยกินอยู่ในรถ แล้วก็ได้นมอีกค่ะทุกคน แล้วก็ได้นม อันนี้ยูซื้อมาสองขวดนะคะ แล้วยูเฮ็ดเค้กเฮ็ดหยังยูใส่นมอันนี้ไปทีเดียวเลยนะจ๊ะ แล้วก็ได้ถั่ว ยูซื้อมาสามซอง จะไปปลูกใหม่นะคะ ของเพื่อนบ้านเพิ่นยาวส่ำนี่แล้วล่ะค่ะ แต่ของก็ของบ่ขึ้น แล้วก็น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูที่ทำสลัดยูจะใช้ตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตของสปานะคะ ใช้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสองขวด หนึ่งขวด 4 ยูโร 29 เซนต์นะคะ แล้วก็สองขวด สองขวดจะอยู่ที่ 2.99 ยูโรต่อขวด ประมาณ 1 ยูโรนี่แหละจ้ะ ถืก โอ้ย ประมาณได้พี่น้อง สองขวดอยู่ที่ประมาณ 1.99 ยูโรนะคะ แล้วก็ได้มาสองขวดนะ น้ำส้ม กับพี่ก้าว แตงโมเปียงซ้ำเนี่ยพี่น้อง 3.02 ยูโรค่ะ ซ้ำเนี่ย คอร์นเฟลกโอรีโอ ยุจ่ายไปทั้งหมดประมาณ 80 ยูโรนะคะ แต่ว่ายุมีสติกเกอร์ตัวนี้ ยา ฝรั่งฝรั่งหน่อยเอิ้นแม่ ยุมีสติกเกอร์ตัวนี้นะจ๊ะ เวลาเขาซื้อทุก 1 ยูโร ทุก 10 ยูโรจะได้หนึ่งสติกเกอร์ แล้วก็แปะแปะกันทุกคน ก็แปะค่ะ มันเต็มนี้ก็จะได้ลด 20% ทุกอย่างที่เราซื้อต่อหนึ่งบิล 20% นะคะ แล้วก็จะมีถ้าเราได้หมดเราก็จะมี 10 15 20% นะคะ กะซื้อๆ แล้วก็มาติดก็สิคล้ายๆ บ้านเฮาจ้ะ แมคโครโลตัสแหละจ้ะ โอเค มื้อนี้ก็อากาศดีอีกแล้วจ้ะ อยู่กับรีวิว ฝากรีวิวไว้แค่นี้นะจ้ะ เดี๋ยวกลับไปกินข้าวเที่ยงจ้ะ
เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็พาลูกๆ กินข้าว ยุก็กินขาหมูที่ซื้อไว้นะจ้า แล้วก็พาฝรั่งน้อยกับพี่ก้าวมาบ้านแม่ย่าเนาะจ้า พาลูกๆ มาเล่นน้ำ มาอยู่เป็นหมู่แม่ย่าเนาะจ้า แม่ย่าลาวก็อยู่ผู้เดียว ลาวเหงา อันนี้ก็คือต้นเคอร์เรนนะคะทุกคน เขาจะมีสีแดง สีขาว สีดำเนาะจ้า สตรอเบอรี่ก็มีจ้า ทุกอย่างก็เริ่มสุกแล้ว ส่วนลูกเคอร์เรนนั่นเฮาสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดแยมนะจ้า เดี๋ยวแม่ย่าลาวก็สิเก็บแล้วล่ะอาทิตย์หน้า